สวัสดีครับผมหมัดเพชรยนต์ครับนะครับวันนี้นะครับผมก็ จะพามาชมนะครับวิธีการ ชงรถนะครับของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ นี่คือการรีวิวนะครับ การเก็บสภาพรถนะครับการชงรถของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับเราชงกันแบบนี้เลยนะครับเราเก็บรายละเอียดกันแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่านะครับเนียนๆนะครับเก็บงานได้เนียนๆนะครับในส่วนของซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อนะครับเราทำความสะอาดกันแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ การเก็บงานของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ ด้านในก็มีการชำระล้างนะครับคราบสิ่งสกปรกฆ่าเชื้อนะครับ ซักกันแบบนี้เลยนะครับสำหรับ การเก็บงานของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ ถอดล้างนะครับเป็นฝาหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีการนะครับปีนขึ้นไปล้างบนหลังคาให้ด้วยนะครับสำหรับ การเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ นี่คือการถอดล้อนะครับทำความสะอาดกันแบบนี้เลยนะครับ เห็นในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะครับโอ้โหนะฮะ เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นทุกอย่างเลยนะครับค่อนข้าง ที่จะละเอียดมากๆนะครับสำหรับการเก็บงานนะครับของ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ฝาน้ำมันนะถอดขัดเลยนะครับ นี่คือมาตรฐานนะครับของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ การเก็บรายละเอียดการชงรถนะครับ เก็บกันแบบนี้นะครับจะๆนะครับ ในส่วนของในซอกบังโคลนนะครับเห็นในส่วนของโครงสร้างเดิมๆนะครับรอยผิดเพี้ยนนะครับไม่มีให้เห็นนะครับรอยเชื่อมรอยต่อรอยโป๊ะต่างๆนะครับไม่มีแน่นอน นะครับ เก็บกันเนียนๆแบบนี้นะครับสำหรับ บริษัทเพชรยนต์เรานะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็มีการ โอ้โหนะฮะ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ ในด้านของฝาท้ายนะครับทำความสะอาด ถึงซอกถึงมุมนะครับในซอกในซอยนะครับในหลืบนะครับ เก็บรายละเอียดกันแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะนะครับ ได้มาตรฐานเลยนะครับนี่คือการเก็บงานของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับการชงรถการเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับค่อนข้างที่จะนะครับ มาตรฐานเลยนะครับมาตรฐานเลยนะครับเป็นมาตรฐานเดียวกันเลยนะครับ ในส่วนของซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อนะครับโอ้โหนะ สะอาดและเนียนตามากๆนะครับ นี่คือในส่วนของซุ้มล้อต่างๆนะครับถอดล้อล้างนะครับทำความสะอาดกันแบบนี้ นะครับเห็นกันจะๆแบบนี้เลย นะครับ ถอดออกหมดเลยนะครับทั้งสี่ล้อ นะครับถอดออกหมดเลยทั้งสี่ล้อ นะครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้มีการ ล้างนะครับหรือว่าล้างไปแล้วนะครับล้างไปแล้วนะครับ ล้างไปแล้วนะครับ นี่คือการ เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ทำให้เนียนทำให้สวยนะครับนี่คือมาตรฐานของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ สวยงามนะครับสวยงาม นะครับ บอกเลยว่านะครับเดี๋ยวจบจากจุดเปียกนะครับการ ล้างชำระคราบสิ่งสกปรกต่างๆนะครับในซอกในซอยในหลืบ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมีการประกอบนะครับประกอบใส่ล้อนะครับแล้วก็ เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับทำความสะอาดให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะส่งนะครับเดี๋ยวจะส่งมาส่วนในส่วนของ การนะครับ เก็บสีขัดสีนะครับสปานะครับกันแบบนี้นะครับสำหรับรถตู้นะครับหรือรถทุกคันนะครับที่บริษัทเพชรยนต์เรานะครับ เก็บรายละเอียดกันแบบนี้นะครับเก็บรายละเอียดกันแบบนี้ นะครับ นี่คือการนะครับ ขัดเคลือบสีนะครับมีการขัดเคลือบสี นะครับของบริษัทเรานะครับ ขัดเคลือบกันทั้งคันนะครับทำความสะอาดกันทั้งคัน นะครับถอดล้อนะครับล้างชำระคราบสิ่งสกปรกนะครับจะเห็นในส่วนของโครงสร้างนะครับโครงสร้างต่างๆนะครับของตัวรถนะครับจะเห็นในส่วนของนะครับ ความละเอียดนะครับของตัวรถนะครับให้มากขึ้นนะครับ นี่คือการ ขัดเคลือบสีนะครับขัดเคลือบสีของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ นี่เป็นทีม งานนะครับของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับเป็นทีมที่ อยู่เบื้องหลังนะครับการเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับการเก็บรายละเอียดการเก็บงานนะครับหรือภาษารถนะครับเรียกว่าชงนะครับชงเก็บสภาพนะครับให้ดูเรียบร้อยนะครับดูรถมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับมีรถทำให้รถมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่ง ขัดเคลือบสีนะครับ ขัดเคลือบสีนะครับจะเห็นได้ว่าโอ้โหนะในส่วนของความแตกต่างนะครับระหว่างวันแรกที่มานะครับกับวันนี้นะครับที่กำลัง ขัดเคลือบสีนะครับเก็บรายละเอียดนะครับพร้อมกับ เอาไปตั้งขายนะครับเอาไปตั้งขายในส่วนของนะครับสำนักงานใหญ่นะครับหรือจะเป็นสาขา2นะครับก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่ว่า มีที่จอดตรงไหนก็จอดตรงนั้นเลยนะครับ มีที่จอดตรงไหนก็จอดตรงนั้นเลยนะครับ แต่บอกเลยนะครับรถตู้ที่บริษัทเรานะครับ บอกเลยว่าออกไปเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ เริ่มมีที่ว่างนะครับ ให้รถ ที่อยู่ในส่วนของโกดังเก็บรถนะครับ ของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ ได้มีการขับเคลื่อนนะครับ เอามาล้างเก็บรายละเอียดชงใหม่นะครับ เก็บสีขัดสีนะครับ แล้วก็เอาไปตั้งขายนะครับ นี่คือการเก็บงานของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ เรามีในส่วนของทีมซื้อมืออาชีพนะครับ แล้วก็มีในส่วนของทีมงานมืออาชีพด้วยนะครับ ทีมงานมืออาชีพด้วยนะครับ นี่คือในส่วนของตาไฟนะครับ สภาพโอ้โหนะกิ๊บกิ๊บใสๆวิ้งวิ้งกันแบบนี้นะครับกิ๊บกิ๊บใสๆวิ้งวิ้งกันแบบนี้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกใสๆสวยๆนะครับ นี่คือในส่วนของโคมไฟเดิมๆนะครับ ที่ติดมากับรถนะครับ เป็นโคมไฟแท้จากศูนย์ toyota นะครับ แล้วก็นะครับนี่คือการเปลี่ยนกรอบป้ายทะเบียนนะครับ จะต้องเป็นของเพชรยนต์นะครับ จะต้องเป็นของเพชรยนต์นะครับ รถทุกคันเนี่ยนะครับ เรียนตามเลยนะครับว่า เป็นรถของบริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะครับ จะต้องโอนเป็นรถของบริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะครับสำหรับรถทุกคันนะครับ จะมีในส่วนของการเปลี่ยนป้ายนะครับ เป็นของบริษัทเพชรยนต์นะครับ เป็นของบริษัทเพชรยนต์โลโก้เพชรยนต์เลย นะครับ นี่คือการโอ้โหนะ เก็บกันแบบนี้เลยนะครับ จะเห็นในส่วนของนะครับ สภาพนะครับโอ้โห สวยๆใสๆเงาเงาวิ้งวิ้งนะครับ กันแบบนี้เลยนะครับ ขณะที่ทีมงาน ได้ ขัดเคลือบสีนะครับ ขัดเคลือบสีนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการลงเคลือบแก้วให้อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับ ในส่วนของรถนะครับ ที่ปรับสภาพนะครับ ก่อนที่จะ ขับไปจอดในจุดที่พร้อมขายนะครับ ขับไปจอดในจุดที่พร้อมขาย นะครับ นี่นะฮะทีมงานมืออาชีพนะครับ มีประสบการณ์นะครับ มากกว่า 10 ปีนะครับ นี่พี่เขียวนะครับ พี่เขียวนะครับ บอกเลยว่าเป็นมือหนึ่งนะครับสำหรับการเก็บสีนะครับ ขัดสีเก็บรายละเอียดริ้วรอยต่างๆนะครับ นี่คือพี่มือหนึ่งนะครับสำหรับ ของทีมงานบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะนะครับ เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ ได้รถสวยตรงปกแน่นอนนะครับ ที่สำคัญรถโครงสร้างสวยนะครับ ไม่มีในส่วนของชนหนักพลิกคว่ำนะครับ กับสีนะครับตีลังกา modify เครื่องยนต์มาอย่างแน่นอน นะครับ เราเก็บงานกันแบบนี้นะครับ เราดูแลกันแบบนี้นะครับ เชื่อเลยนะครับ ลูกค้านะครับ ได้รถในส่วนของคุณภาพนะครับ ไปใช้อย่างแน่นอนนะครับ ได้รถในส่วนของคุณภาพไปใช้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะเรามีในส่วนของนะครับ ทีมซื้อนะครับ ที่ดูแลเอาใจใส่ในการเลือกซื้อเลือกคัดสรรรถนะครับ คุณภาพมาให้ตั้งแต่วันแรกนะครับ พร้อมกับนะครับ นี่คือในส่วนของทีมงานนะครับ ที่อยู่เบื้องหลังของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ มีการเก็บรายละเอียดนะครับ ให้นะครับก่อนที่จะนะครับ เอาไปตั้งขายนะครับ ก่อนที่จะเอาไปตั้งขาย นะครับ ดูครับโอ้โหนะฮะสวมป้ายทะเบียนเรียบร้อยนะครับ สวมป้ายทะเบียนเรียบร้อยนะครับคันนี้ นะครับ สวมป้ายทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ บอกเลยว่านะครับเดี๋ยวลงเคลือบแก้วอีกรอบหนึ่งนะครับกริปเลยนะครับกริปเลยนะครับลงเคลือบแก้วอีกรอบหนึ่งนะครับบอกเลยว่าวิงวิงนะครับวิงวิงสวยๆแน่นอน นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ประกอบล้อนะครับประกอบล้อนะครับหลังจากที่ชำระคราบ ล้างคราบสิ่งสกปรกนะครับจาก จุดที่นะครับได้รับความสกปรกเยอะที่สุดนะครับให้มันเรียบร้อยนะครับมองเห็นในส่วนของโครงสร้างรอยเชื่อมรอยต่อเม็ดอาร์ตนะครับโครงสร้างเดิมๆต่างๆได้อย่างง่ายดายนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาซื้อรถนะครับบอกเลยว่านะครับนี่คือมาตรฐานของบริษัทเพชรยนต์เรา นะครับ ภายในนี่ ฆ่าเชื้อนะครับทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับให้อย่างดีนะครับดูแลกันให้อย่างดีนะครับนี่นะครับประกอบล้อเสร็จแล้วนะครับประกอบล้อเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะนะครับเข้าไปอยู่ในจุด เช็ดแห้งนะครับขัดเคลือบสีนะครับลงเคลือบแก้วนะครับหลังจากเสร็จนะครับ จากตรงนี้นะครับก็จะทำการ checklist นะครับทำการ checklist ให้อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับ การบริการนะครับการเก็บงานการชงรถของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับไม่ได้จบแค่เท่านี้นะครับจะมีการ checklist นะครับโดยเซลล์ของเรานี่แหละนะครับอย่างเช่นผมนะครับก็เดี๋ยวจะมีเวรนะครับวันจันทร์วันอังคารนะครับก็จะได้ทำการ checklist เช็คตรวจสอบคุณภาพนะครับของรถนะครับว่ามีตรงไหนให้เก็บเพิ่มเติมอีกไหมนะครับสำหรับการ ดูแลนะครับการ บริการของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับ นี่คือเบื้องหลังนะครับของ บริษัทเพชรยนต์เรานะครับ นี่ก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหนะ ลงน้ำยานะครับล้างห้องเครื่องนะครับลงน้ำยาล้างห้องเครื่องกันแบบนี้ นะครับสวยงามนะครับสวยงามนะครับนี่คือการดูแลเอาใจใส่นะครับของบริษัทเพชรยนต์เรานะครับเราดูแลกันแบบนี้นะครับเราบริการกันแบบนี้นะครับบอกเลยว่าลูกค้านะครับได้รถสวยตรงปกแน่นอน 100% นะครับที่สำคัญรถทุกคันนะครับ โอ้นะฮะดูแลดีนะครับตั้งแต่ วันที่ซื้อเข้ามานะครับตั้งแต่วันที่ซื้อเข้ามาเลย นะครับ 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 นี่ก็เป็นในส่วนของรถนะครับที่ รอนะครับรอ ชงนะครับหรือรอเก็บสภาพเหมือนรถคันนี้นะครับนี่คือในส่วนของโซนบริการของเรานะครับนี่คือผ้ายาง3มิตินะครับเราก็ได้มีการถอดออกและซักทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวลงแว็กให้มันเงาเงาสวยๆดำๆนะครับก็จะทำให้รถนะครับดูดีขึ้นนะครับดูดีขึ้นมาเลยนะครับ ดูดีขึ้นมาเลยนะครับคันนี้ นะครับ เก็บรายละเอียดให้เสร็จเลยนะครับ ดูแลกันแบบนี้เลยนะครับสำหรับนะครับครอบครัวเพชรยนต์นะครับ โอ้โหนะฮะ เห็นการเอาใจใส่ของการ บริการนะครับของทีมงานเพชรยนต์เรานะครับ เราดูแลกันแบบนี้ นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวนะครับ เจ้า Toyota Commuter คันไหนนะครับโปรด กดติดตามนะครับ กดติดตามกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ และอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมหมัดเพชรยนต์นะครับ ก็ขอการจบรีวิวการ รีวิวนะครับ การเก็บงานนะครับ หรือภาษารถนะครับ ภาษารถมือสองนะครับ ที่เรียกว่าชงนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ